ท่านเทวดามาแล้ว มาเมตตามนุษย์วิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วท่านเทวดาน้อยใหญ่ เทวดาทีมงาน เสด็จมาแล้ว อืม นาการ เวลานี้ มนุษย์ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการคำแนะนำ ขอท่านเทวดาได้โปรด <coughs> ชี้แจง ช่วยเหลือ ให้ ได้รู้ความเป็นจริงด้วยเถิดอ้าวชื่ออะไร
หนูชื่อประนอมใสหมีค่ะ
ป้านอม มีปัญหาอะไรป้านอม
มาสื่อกรรมให้พี่ชายค่ะ
อยากสื่อให้พี่ชายขอรับ
พี่ชายตายไปแล้วเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
ตายตั้งแต่เมื่อไหร่
ตายตั้งแต่ ปีห้าสิบสามค่ะ อายุสิบสามสิบสี่ปี
ตายตอนอายุสามสิบสี่ปี
เจ้าค่ะ สิบสามปีมาแล้วเจ้าค่ะ
ท่านเทวดามาสื่อถึงพี่ชาย ชื่อนายวรวุฒิ
วราวุธใสหมีค่ะ
วราวุธใสหมี
ค่ะ ค่ะ
ตายไปแล้วสิบสามปี ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
วราวุธใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ววราวุธใสหมี
ตายตอนอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบสี่ปี
ตายไปกี่ปีแล้วค่ะ
สิบสามปี
ตายด้วยโรคอะไรแล
มีปัญหากินเหล้า ทะเลาะเบาะแว้งโดนแทงตายที่ต่างประเทศ เกาหลี
วรวุฒินะท่านเอ๋ย
วราวุธ
วราวุธใช่ไหมนะ
ใช่แล้ว ตอนนี้อยู่ดีมีสุขอย่างไรกลับมาเมืองไทยหรือยัง
ขอเวลาหน่อยท่านเอ๋ย
ได้เลย
เห็นเป็นภาพเลือนเลยเช่นนี้หนา
วราวุธ
วราวุธใช่ไหม
วราวุธสายหมี
ตายคาที่เลยใช่ไหมครับ
โดนแทงตาย
เจ้าค่ะ
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้คราวราวุธหนาเป็นดวงวิญญาณแต่กายยักษ์กายย่างแล้วสิเอ๋ยกายล่างเลยเป็นยักษ์แล้วสิหนาฉะไหนถึงเปลี่ยนแปลงเช่นนั้นคราวราวุธหนาคืออะไร
วราวุธเล่นของหรือเปล่า
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
อืม
เป็นพี่เป็นน้องกัน
เป็นพี่ชายเจ้าค่ะ
เขาเป็นเขาไปเกาหลีไปทำอะไรจ๊ะ
ไปทำงานเจ้าค่ะ
ในตัวมีสักบ้างไหมมีสักยักษ์ไว้ใช่ไหมคะ
หนูไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ค่ะ
ตอนนี้หนาวราวุธแลกลายเป็นยักษ์แท้แล้วสิเอ๋ย
เป็นยักษ์ เอาไง เป็นยักษ์ดียักษ์ร้าย
ยักษ์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็อันธพาลทั่วไปนั่นแหละนะ
อืม
ไม่มีศาสนาหรอกครับจะทำหนาก็ไม่มีแหละแล
ตอนที่ ตอนที่เธอรู้จักเขาเนี่ยเขาเป็นคนดีเปล่า
เป็นคนดีเจ้าค่ะ
คนดีแล้วไปกินเหล้าได้ยังไง
ก็ตามคนบ้านนอกอะค่ะ
ตามเขาเป็นคนจังหวัดอะไร
นครพนมเจ้าค่ะ
นครพนม
เจ้าค่ะ
นครพนมเป็นคนดีแต่กินเหล้าไปแทงกันตายที่เกาหลี
เขามีศักดิ์ด้วยท่านเอ๋ยจากองค์ระเลยนั่นหาสักยักษ์ด้วยนั่นแหละครับเมื่อตายเป็นหนาก็เป็นยักษ์แลอันยักษ์ไม่ใช่ตัวใหญ่สูงท่านตัวเท่าคนกันนั่นแหละนะแต่ตัวหัวเป็นยักษ์นั่นแหละครับนี่แหละนะมนุษย์เอ๋ยทำอะไรไว้เอ๋ย
เขา
เพราะด้วยการที่สักใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
แล้วตายกันด้วยคาที่นั่นแหละนะเขาเรียกตายโหงใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ชีวิตหนาจึงต้องเป็นเช่นนั้นเอ๋ย
อ้าว ไปทำหน้าที่อะไรที่นู่น
อ่า ไปทำงานเจ้าค่ะ
ทำนา
ทำงาน
ทำงานที่เกาหลีขอรับ
งานอะไรล่ะ
งานอ่าบริษัทเจ้าค่ะ เกี่ยวกับช่างยนต์เจ้าค่ะ
งานบริษัท อ่าเป็นว่า
ช่างเครื่องครับช่าง
ช่างเครื่องใช่
นะ
ช่างเครื่องยนต์ครับ
เป็นช่าง
ค่ะ
ณเวลานี้ ได้สิ้นชีวิตลงแล้วท่านเทวดาบอกว่าแปลงสภาพเป็นยักษ์ไปแล้ว แล้วจะ
ยักษ์ก็คือครึ่งผีครึ่งปีศาจท่านเข้าใจที่ข้าพูดไหมเล่าแล
เข้าใจแล้วยักษ์ที่เขากินคนด้วยยักษ์ที่เขา ยักษ์ที่เขา แบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือน ยักษ์ที่ไม่ได้มีธรรมะอะไรมากมาย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ้าวแล้วจะทำไง
จะช่วยยังไงเขาได้บ้างคะ
พี่สาวจะถามว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง
น้อง
ไถ่ถอนแหละท่านแลเพื่อสักยักษ์แท้ในตัวนั่นแหละนะเพื่อป้องกันนั่นแหละค่ะสุดท้ายหนาป้องกันมันได้ไหมแล
ป้องกันไม่ได้และยังทำให้ เป็นเหตุ สักยักษ์ก็ใจร้อนใจร้อนก็ทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะเบาะแว้งดวงตกก็ถูกแทงใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อยากเตือนมนุษย์เลยนั่นแหละนะระวังให้ดีเถอะค่ะใครสักอะไรหนาไว้ในตัวแล
เอาเสือเอาสิงเอายักษ์เอาอะไรพวก ใจร้อนใจ ใจนักเลงเข้าไว้ในตัว เวลามีเรื่องกัน พวกสักก็ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยจะมีพลังเลยช่วยเราหนอเวรกรรมนั่นแหละพอเพราะเราหนอทำไว้แหละเอ๋ย
แล้วก็ มีแต่ทำให้ใจร้อนมีเรื่องแล้วก็พวกสักหนีก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อยู่ทำไม
ตายไม่ตายเลยกูก็ไม่เดือดร้อนนะถ้ามึงตายมึงก็กลายร่างเป็นกูแหละครับเห็นไหมนะมีแต่ได้ไม่มีเสียเลย
อืม เอ่อเป็นว่าอย่าไปพึ่งรอยสักเลยมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกไม่งั้นคนสักต้องไม่ตายเด้คนสักก็ตายไปหมดแล้วแต่ว่าใจร้อนน่ะตายเพราะใจร้อนมากมายเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพลังงานเลยนั่นแหละนะคนที่สักนั่นแหละครับถึงได้กล่าวเตือนหนาใช่ไหมแลใครมีสักในตัวใช่ไหมท่านให้รักษาศีลนั้นใช่ไหมหนาให้สวดมนต์ภาวนานั่นแหละครับนี่แหละนะคือทางจะทำออกได้แล
ไอ้พวกสักเนี่ย จะใจร้อนจะฮึกเหิมจะห้าวหาญจะ โหดร้ายจะเป็นอุปนิสัยที่ออกแนวรุนแรงแต่ไม่ใช่ว่า จะมีอะไรแข็งแกร่งมากมายใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมีทางลบเลยนั่นแหละนะจากบางทีปีศาจนั่นแหละครับเข้ามาแทรกหนาแหละท่านแล
เอ่อเพราะนั้นหวังพึ่งสักไม่ได้เพราะว่า ถ้าพึ่งสักได้ก็ต้องไม่มีคนตายดิ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ส่วนใหญ่เนี่ยสักเนี่ยจะทำให้คนไม่ตาย
ใช่แล้วแหละนะ
เพราะมันขาดสติมันร้อน เมื่อวันนั้นเห็นสมัยก่อนนักเรียนเนี่ย ไอ้นี่เหมือนว่า ชกกันแล้วมันไปสักมันไปสักเสือสิงมาไม่รู้แล้วเพื่อนฮือฮ่าฮือฮ่าเขาเตะมันอย่างเดียวไม่มี มีแต่ใจร้อนใจสู้แต่สู้เขาไม่ได้ แล้วสุดท้าย ก็น่วม ไหนบอกว่าไปสักมาเจ๋งไง ก็ใจถึงไงแต่ไม่มีเชิง แล้วก็ เขาเรียกอะไรผีผาม แล้วก็แบบออกแนวบื้อ สัตว์พวกนี้มันก็ไม่ได้ฉลาดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ใช่ไม่ฉลาดเลยแหละนะคุณธรรมไม่มีด้วยแหละครับสัตว์อะไรหนาจะมีคุณธรรมนั่นแหละ
มันสักเสือสิงไงแล้วมันก็ออกแนวนักเลงไงฮือฮ่าฮือฮ่าเขาก็เตะมัน
แม้กระทั่งอ้างว่าเป็นตัวข้าเอ๋ยจะเฉยเลยนั่นแหละนะไม่มีค่าไปอยู่ตัวใครหรอกครับมีแต่ดวงวิญญาณหนามาแฝงกันนั่นแหละ
วิญญาณพวกเหมือนกับจิตใจฮึกเหิมแต่ก็ไม่ได้เรื่องเพราะฉะนั้น
ท่านเคยได้ยินไหมมนุษย์พูดอันมันก๊อปมันก๊อปนั่นแหละนะถ้าได้ยินเช่นนั้นนั่นแหละค่ะที่บอกว่าก๊อปของแท้นั่นแหละเออ
มันก็ อ๋อ อ๋อมันมันมันทำเป็นใจเสือใจสิง
ไม่ใช่ท่านเอ๋ยข้าหมาย
ก๊อป
ก๊อปก็คือเหมือน
ถึงสักยักษ์นั่นเลยนะอ้างว่าเป็นตัวข้า
ก๊อปปี้อะครับ
ก๊อปปี้
นั่นแหละค่ะแต่จริงนะ
ก็คือไม่ใช่ของจริง
ก็ใช่ไงแล้วมันทำแบบว่าทำแบบว่ามันเนี่ยฮือฮาฮือฮาแต่ใจจริงๆมันไม่ได้ไปมันไม่ได้เป็นเสือจริง
ไม่ใช่นั่น
ครับ
อ้าวเป็นว่าแล้วพี่สาวจะช่วยอะไรได้บ้างนะเวลานี้
อันจะช่วยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
คงต้องยากหน่อยนั่นแหละนะอันพี่สาวหรือน้องสาวนั่นแหละครับควรจะบำเพ็ญเพียรหนาให้
น้องสาว
เธอเป็นน้องสาวใช่ไหม
มากนั่นแหละ
เป็นน้องสาวครับ
เจ้าค่ะ
อ่าเป็นน้องสาวจะขอช่วยพี่ชายหน่อย บำเพ็ญเพียรกี่วัน
เก้าสิบวันท่านเอ๋ย
ไหวไม่ไหว
ถึงจะช่วยหลุดเลยนั่นแหละนะให้เขากลับกลายร่างนั่นแหละครับเป็นดวงวิญญาณหนาปกตินั่นแหละ
ได้ค่ะ
ขั้นที่หนึ่งจากยักษ์ กลายเป็นวิญญาณธรรมดาก่อน
ค่ะ
พอยักษ์ก็ไม่ต่างอะไรกับพวกอสูรพวกไอ้พวก
ปีศาจ
อสูรกายปีศาจพวกนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
มัน
ต้องให้จิตใจเลยนั่นแหละนะมีพระธรรมค้ำชูก่อนแหละครับให้จิตใจหนาอ่อนลงเป็นธรรมะแน่
เริ่มเมื่อไหร่นะ
พวกนี้มันหยาบมันไม่รู้เรื่องอ้าวเก้าสิบวันเล่าอะไรบ้าง
เก้าสิบวันนะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
พระพุทธรูปหนึ่งองค์เลยนั่นแหละนะบายสีขอขมาต่อพระรัตนตรัยคราที่เคยล่วงเกินหนาสักยันไว้ในตัวชุดขาวสองชุดท่านเอ๋ยสังฆทานหนึ่งชุดเลยนั่นแหละนะปล่อยสัตว์ให้มากนั่นแหละค่ะห้าสิบตัวหนาได้ไหมเล่าแล
จะได้เปล่า
ได้เจ้าค่ะได้
ได้ พระพุทธรูปด้วยอ่า
พระพุทธรูปเอากี่นิ้วเจ้าคะ
พร้อมเมื่อไหร่
กี่นิ้วก็ได้
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยอ้าว นายวราวุธจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจะแปลงจาก ผียักษ์กลายเป็น ดวงวิญญาณธรรมดาก่อนสามัญก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้าบุญหนุนนำเลยนั่นแหละนะก็จะได้เป็นภพภูมิแหละค่ะ
เพราะว่าไอ้พวกวิญญาณที่เป็นปีศาจมันจะฟังธรรมะไม่รู้เรื่อง ใจมันจะไม่มีคุณธรรม ส่งบุญเท่าไหร่มันก็รับไม่ได้
ค่ะ
เข้าใจเปล่า ขั้นต้นเรียบร้อย
เริ่มบวชเมื่อไหร่